สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงนะครับสาขาแรกผมอยู่บางแวกสามสิบห้าครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงผักสดหมูสดสะอาดทุกขั้นตอนจุดเด่นที่คือน้ำซุปน้ำซุปหมูกับเนื้อคือเราแยกหม้ออร่อยเข้มข้นผมอยากจะให้ฝากติดตามด้วยนะครับสดสะอาดถูกหลักอนามัยก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงความอร่อยอยู่ตรงที่น้ำซุปเราจะเข้มข้นหมูสดตับสดเราจะมีใหม่ทุกวันจะไม่ซ้ำก๋วยเตี๋ยวเรือตะพงบิ๊กซีลาดพร้าวชั้นล่างเลยนะครับเดินเข้ามาจะเห็นเลยนะจ๊ะฝากช่องทางติดต่อคนที่อยากจะทำแฟรนไชส์กับเรานะครับห้าสาขาแรกเท่านั้นเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน เร็วเร็วเร็วห้าสาขาแรกเท่านั้นนะครับใครอยากมาเป็นแฟรนไชส์ของเราไม่มีสถานที่เราจัดหาสถานที่ได้จะเป็นปั๊มน้ำมันห้างบิ๊กซีทางเราสามารถหาได้ครับติดต่อได้เลยนะครับและอย่าลืมถ้านึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงขอแนะนำนะครับเดินมาเลยอร่อยไหมจ๊ะอร่อยจ้าเป็นไงบ้างจ้าวันนี้อร่อยไหมจ๊ะอร่อยคือเวลาปิดเปิดนะครับเปิด สิบนาฬิกาปิดสองทุ่มนะครับแนะนำเมนูนะครับมีเกี๊ยวทอดสิบบาทแคบหมูสิบบาทลูกชิ้นลวกสิบห้าบาทขนมถ้วยคู่ละสิบบาทลูกชิ้นไม้ละสิบบาทหมูสะเต๊ะชุดเล็กหกไม้ห้าสิบบาทชุดใหญ่สิบสองไม้หนึ่งร้อยคุ้มเกินคุ้มครับชามเล็กชามละสิบห้าบาทชามใหญ่ชามละห้าสิบบาทคุ้มเกินคุ้มครับอย่าลืมนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงสาขาบิ๊กซีลาดพร้าวก๋วยเตี๋ยวเรือตาพงจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาลองทานก๋วยเตี๋ยวตาพงนะคะ ประทับใจมากค่ะ อร่อยมาก พนักงานบริการดี ยังไงก็แวะมาอุดหนุนนะคะ อยู่บิ๊กซีลาดพร้าว
ก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยค่ะจากที่ลองนะคะ เพราะว่าคือรสชาติของก๋วยเตี๋ยวมีความเข้มข้นมากไม่ต้องปรุงเลยก็หมูอะคือนุ่มมากแบบมันจะใช้เป็นเนื้อสดแล้วก็หมูสดใช่ไหมคะหมูสเต็กเนี่ยคือแบบนุ่มมากเข้มข้นมากสำหรับใครที่สนใจอยากมาลองก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็หมูสเต็กนะคะ แนะนำได้ที่ Imperial World ลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด นะคะ
รสชาติดีมาก แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ ร้านพนักงานบริการดี แล้วก็สะอาดมาซ้ำอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ